บทปฏิบัติการที่ 8 นะครับ เราจะศึกษาการหากรดไขมันอิสระนะครับ จากน้ำมันหลากหลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันคาโนล่านะครับ น้ำมันข้าวโพดนะครับ น้ำมัน ถั่วเหลืองนะครับ น้ำมันรำข้าวนะครับ น้ำมันมะกอกนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมันที่ใช้ในการทำอาหารนะครับ น้ำมันปาล์มนะครับ น้ำมันดอกทานตะวันนะครับ น้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันงานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นน้ำมันไม่ใช่น้ำมันงาเพียวๆนะครับ ก็เป็นน้ำมันสำหรับการปรุงอาหารนะครับ การทำการทดลองนะครับ นักศึกษาก็ดูนะครับ มีขั้นตอนก็คือเตรียมฟลาสนะครับ ขวดลูกชมพู่นี่แหละนะครับ ก็เตรียมนะครับ โดยการเติมเอทานอลลงไปนะครับ แล้วก็ สารที่2นะครับก็จะเติมคลอโรฟอร์มนะครับ อาจจะไม่ตรงในเอกสารนะครับนักศึกษาคลอโรฟอร์มจะเป็นสารที่อันตรายนะครับ มีการระเหย เพราะฉะนั้นจะเป็นอันตรายต่อเยื่อบุนะครับ จมูกอย่างเช่นจมูกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ใน hood นะครับ ก็เปิด hood นะครับ ในการทำงานนะครับนักศึกษาก็ ทำงานอย่างระมัดระวังนะครับ เมื่ออยู่ใน hood นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะมาเตรียมนะครับ สารที่ทำการไตรเตชันนะครับก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับเราไว้ไตเตรตนะครับความเข้มข้น 0.01 โมลาร์นะครับที่ใช้นะครับ อันนี้ก็ใส่ในบิวเรตนะครับแล้วก็เติมนะครับ indicator ซึ่งตัวนี้ก็เป็นฟีนอลฟทาลีนนะครับ ก็ปรับ pH ครั้งแรกก่อนนะครับ โดยการที่ถ้ามันเป็นสีชมพูนะครับ ก็ปรับให้ไม่มีสีก่อน หลังจากนั้นก็ไปชั่งน้ำมันใส่นะครับ ซึ่งในการทดลองก็ไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับ ว่าชั่งน้ำมันใส่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาไปไตเตรตต่อนะครับ ผลการทดลองก็จะเป็นดังนี้นะครับ นักศึกษาก็เลือกให้ตรงกับของตัวเองนะครับ